แก้วเก็บความเย็น tyeso วันนี้จะมาลองดูว่า น้ำแข็งตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงและถึงตอนเย็น น้ำแข็งจะเหลือถึงประมาณไหน อันนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงตามนาฬิกาที่ผมลงไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าพอถึงเที่ยงน้ำแข็งจากจุดเริ่มต้น ตรงนี้มันจะละลายไปถึงไหน แล้วถึงเย็นมันจะยังเหลือน้ำแข็งให้เรากินน้ำเย็นๆอีกไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ